ถามว่าเออแล้วไอตัวแคปซูลที่เป็นยาล่ะคะอ่ะเราอธิบายเลยอ๋อแคปซูลไม่ใช่ยานะคะแคปซูลตัวนี้ไม่ใช่ยาค่ะแคปซูลตัวนี้เป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะแต่เราต้องบดละเอียดแล้วเอาเข้าไปไว้ในแคปซูลเพราะว่ามันมีฤทธิ์ร้อนค่ะมันทั้งร้อนทั้งขมถ้าเราเอาไปชงกินกินไม่ได้ค่ะคุณพี่เราก็ต้องบดให้เขาละเอียดยิบเลยแล้วก็เอาไปใส่ในแคปซูลทีนี้ถ้าถามว่าช่วยเรื่องของอะไรนะคะจริงๆแล้วตัวแคปซูลเนี่ยค่ะเราก็จะดูแลในเรื่องของกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระดูกดูแลในเรื่องของไขข้อที่มันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะค่ะคุณพี่แล้วก็ดูแลในเรื่องของเวลาเราแบบโอ๊ยปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าเกิดคุณพี่เนี่ยมีไขมันส่วนเกินนะคะมีไขมันส่วนเกินแบบว่าเออมันก็จะสามารถที่จะแบบว่าเออขับไขมันให้ตอนเราอุจจาระหรือว่าซึมออกทางเหงื่อรูขุมขน อุ๊ยแต่พี่ไม่มีไขมันนะคะคือพี่อะผอมมากโอ้ยยิ่งดีเลยค่ะพี่คนที่ผอมมากอะนะคะควรกินชาชงและชาแคปค่ะเพื่อเข้าไปปรับสมดุลค่ะเมื่อสมดุลดีเราอะขาดวิตามินตรงไหนเราขาดอะไรทำไมเราถึงผอมเขาก็จะไปดูแลให้ร่างกายเราสมดุลพอร่างกายเราสมดุลขับถ่ายดีนอนหลับสบายเรากินอาหารอร่อยค่ะร่างกายเราก็จะ มีสมดุลดีกลับมาแบบมีน้ำมีนวล อุ้ยดีเลยค่ะดีเลยงั้นพี่จะลองกินสองตัวเลยนะคะเดี๋ยวถ้าพี่กินดีแล้วพี่ต้องกินแคปซูลวันละเท่าไหร่แล้วชาชงพี่ต้องกินก่อนหรือหลังคะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ กินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ครึ่งชั่วโมงนะคะครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะหรือกินตอนท้องว่างก็ดีค่ะคุณพี่แต่ถ้าไม่อยากฉี่บ่อยอย่าไปกินก่อนนอนนะคะเดี๋ยวฉี่บ่อยก็กินตอนเย็นกินตอนกลางวันกินตอนเช้าได้เลยนะคะคุณพี่ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องกินตอนใกล้ค่ำนะคะเพราะว่าเราจะนอนเนาะเดี๋ยวเราจะฉี่บ่อยอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยได้เลยค่ะขอบคุณครูพี่พรมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้าพี่กินดียังไงเดี๋ยวพี่บอกต่อแล้วเดี๋ยวพี่จะโทรมาสั่งน้องเพิ่มนะคะ